ทักอีกรอบจ้าพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีรอบที่สองของวันนี้ คอยมาฮอดบ้านแล้วหนาวแห้งเย็นมือว่าสัน ไปดึงเอาเห็ดดำมา สวัสดีค่ะ <laughs> ถึงบ้านแล้ว โอ้ย อันใส่เสื้อสองตัว เสื้อทำงานข้างในตัวหนึ่ง ถึงบ้านแล้วเบิ่งคอยไปห้าวไปไปรวบเอา เห็ดดำมา ขามันอวบงามเนาะพี่น้อง เห็ดอันนี้แซ่บๆเลย ได้มา มันหลาย เก็บบ่ไหวหนาวมือ นี่ค่ะ รอบนี้ต้นอวบใหญ่คัก ต้นมันอวบมันใหญ่ดอกกำลังกินค่ะ บ่มักดอกใหญ่ปานใด นี่เบิ่งว่า ดอกกำลังกินเลย อันเนี้ยแซ่บสุดยอดเด้อแซ่บกว่าอันเห็ดเผิ่งอีกพี่น้อง นี่ อันนี้ดึงมาเป็นกอเลย ขี้คร้านยืนแกะ มันหนาว <laughs> มาค่ะพาพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเห็ด เอ่อมาเฮ็ดเอาอยู่บ้าน เพราะว่าอยู่พุ่นมันหนาว ดึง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  มาอันทำความสะอาดเอาอยู่บ้าน ต้นมันใหญ่อวบพี่น้อง โอ้ยกำลังกินค่ะ บ่มักบ่มักใหญ่หลาย นี่แหมเบิ่งว่าโอ้ยจังแม่นอวบคัก ขาตันพร้อม ขาอันใดมันมันเป็นนิ่มๆหนอนกินก็บ่เอาค่ะ เพราะมันหลายปีนี้เห็ดดำขึ้นหลายหลาย เก็บเก็บจั่งใดก็บ่เบิดไปเก็บสามรอบแล้วบ่ทันเบิดมันก็ขึ้นมาอีก อันน้อยๆกำลังโผล่ก็มีค่ะ หิวข้าวก็หิวหุงข้าวอยู่ กินชาก่อน หนาวค่ะทุกคน อืม ชาผลไม้รวม ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่บักนาวอีกหน่อยหนึ่ง หุงข้าวสิกินกับอันเห็ดชุบแป้งทอด <laughs> เก็บเห็ดมาก็กินแต่เห็ดนั่นแหละจ้ะ มันแซ่บเนาะ อันนี้มันหน่อยโพดโอ้ยข่อยไปเอาถุงก่อน ขามันใหญ่พา มันมันมัน เห็ดตัวนี้มันกรอบมันแน่นดีค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะผู้ใดบ่เคยกิน หาพ่อไปหาเก็บมากินเด้อ แซ่บกว่าเห็ดเผิงอีกนะคะจะบอกให้ เห็ดผึ้งสู้ไม่ได้เลยนะเห็ดตัวเนี้ย เห็ดเผิงสู้บ่ได้เด้อพี่น้องผู้ใดมากินเห็ดเผิงคันได้กินเห็ดตัวเนี่ย จะติดใจ เห็ดผึ้งสู้ไม่ได้เลย เห็ดผึ้งมันลื่น อันเห็ดเหลืองที่ข่อยบอกว่าข่อยสิบ่เก็บข่อยก็เก็บมาค่ะเสียดาย <laughs> เพราะว่ามันอ่อนกำลังงามกำลังกิน อยู่ข้างล่างนี่ล่ะถุงเดียวกันนี่ล่ะใส่มาปนกันเลย ได้ยังกินข้าวแลงกันพี่น้อง ปั่นจักรยานลอยไปจอบเบิ่งผู้บ่าวเฮ็ดงานวังหันกับพ่อเขา สงสัยเขาพากันพักกินกาแฟ ออกจากป่าเห็ดไปจอบร้อยเบิ่งเขา <laughs> หนาวหนาวกินชาฮ้อนๆได้อุ่นๆ ผู้บ่าวย่างผ่าน หน้าต่างบ้านข่อยนี่แนมเบิ่งคนยืด <laughs> หิวข้าวหุงข้าวก่อน ใครสั่งนะ ได้ยังกินข้าวแลงค่ะ ได้กินเห็ด ฮะได้กินเห็ดบ้างจังน่ากินมากเลยอยากกินเห็ดมั่งจัง น่ากินมากเลยแม่นบอกค่ะวนิดา แถวบ้านบ่มีเห็ดบ่ หรือว่าบ่มักกินเห็ด หรือจั่งใด อันผัวโตมีบ้านพักร้อนเอ่ยว่าแถวนั้นน่ะสิมีเห็ดหลายนะ มาหาคุยกันพี่น้อง ข้อยอยู่บ้านคนเดียว โอ้ยเบิ่ง เดี๋ยวไปเก็บอีก จนตู้บ่มี เดี๋ยวข้อยจะต้องซื้ออันนี้ข้อยจะต้องไปซื้อตู้ ตู้แช่แข็งต่างหาก ให้ผู้บ่าวเลาเบิ่งให้ เอาไว้ เอาไว้แช่เห็ด <laughs> โดยเฉพาะ <laughs> ช่องแข็งนะคะ <laughs> ซื้อหมูซื้อไก่เหนียวซื้ออิหยังมาใส่อั่น ใส่ฟรีซไว้เพราะว่ามันสิหนาวแล้วบางทีขี้คร้านออกร้านค้าจั่งซี้นะ เพราะช่องฟรีซตู้เย็นอันนี้มันก็นิดเดียวเนาะ เบิ่งว่าพี่น้องเออ เฮาสิดึงมาดอกเดียวก็บ่ได้ อันดอกน้อยๆก็เหลือโตนมัน มันกำลังสิขึ้นเบิ่งว่า มันสิดึงมาดอกเดียวมันก็บ่ได้ มันมันออกมาเป็นเป็นพวงเลยค่ะ เป็นกอเลย ออกมาเป็นกอเลยดึง ปีนี้เห็ดหลายคักจ้ะแม่นหนูไปแต่ป่าเก่าจ้ะใกล้บ้าน เออ โตกินเห็ดกินเห็ดอยู่บ่ รู้จักเห็ดอิหยังแหน่ ช่วงนี้อยู่พักร้อนบ่แม่นบ่ได้พักร้อนบ่แม่นบ่ เห็นตอนที่เอื้อยไปถ่ายเห็ดดำให้เบิ่งโตบอกว่าได้พักสองอาทิตย์ ใกล้เบิดยัง อืม อยากกินเห็ดผึ้งแถวหมู่ฮอด เอื้อยไปเก็บอยู่แต่แถวหมู่ฮอดเห็ดผึ้ง เว้าถึงถ้าผู้ใดอยากกินผู้ใดมักกินเห็ดผึ้งแถวหมู่ฮอดหลายป่าบักใหญ่ๆโอ้ยเนาะเสียดายแท้ เอาดอกมันก็ได้ว่าขามันเน่า อืม บัดยามกลับไปทำงานอีก มื้อแรกก็สิยากยากอืดๆแหน่จักหน่อยล่ะ <laughs> เราบ่ได้ทำงานเรานอนดึกเนาะ นอนดึกบางทีเสาร์อาทิตย์ โซเหล่กินเหล้ากันกับหมู่จั่งซี้นอนตีสองตีสามพู้นน่ะตีสี่ตีห้าพู้นน่ะ อยู่เมืองนอกบ่มีหยังดอกเสาร์อาทิตย์มาก็นัดกันกินเหล้าไปไปหาเล่นไปหาปิ้งย่างกัน นู่นนี่นั่นแล้ว อยากกินเห็ดปวกแม่จ้ะแถวบ้านบ่มีติเห็ดปวก เห็ดปวกอยู่หมู่ฮอดก็มีตัวอยู่หม้องใดวะล่ะ อยู่ไกลบ่ไกลจากโอลูบ่ เอื้อยคือลืมวะ หมู่ฮอดเห็ดปวกเห็ดเผิงเห็ดขม เห็ดดำก็มีแต่ว่าบ่ค่อยหลาย ย่างฟุกๆสิได้พ้อเพิ่นเห็ดดำอยู่หมู่ฮอด พี่เบนเลาเจออยู่แต่ว่าเอื้อยบ่เคยได้เจอ โอ้ยเนาะอันส่วนมาเก็บเห็ดก็บ่มาเด้เพิ่นถูกหวย เพิ่นบ่เก็บฮอดเห็ดเลยบัดนี้ <laughs> คักหลายว่ะ เห็ดปวกแซ่บอื้อ ล้างดีๆ เอามาสะดุ้งน้ำ ล้างสารสกปรกออกจักเที่ยหนึ่งเนาะบ่ต้องต้มโดนคือว่าน้ำเดือดๆเทใส่คนๆๆแล้วก็เทน้ำถิ้มจั่งซี้นะทำความสะอาดมันน่ะนะ เอามาใส่ต้มยำแซ่บคักคันว่าดอกมันอ่อนๆมันงามๆบ่มีหนอนก็บ่ต้องล้างก็บ่ต้องลวกก็ได้ต้มเลย เอามาผัดน้ำมันหอยก็แซ่บคักหวาน หิวข้าว <laughs> เลิกงานมา ปั่นไปป่าเห็ดตรงดิ่งเลยว่ะ เว้าถึกจ้าหลังพักร้อนก็ แม่นอยู่เอื้อยก็เป็น <laughs> ก็เราหยุดแล้วมันนอนตื่นสายตื่นตอนใดก็ได้เนาะเวลาหยุดเราเราบ่ได้มาเอ่อคิดนำงานน่ะนะยามพักผ่อนสมองเราก็ปลอดโปร่ง เราบ่ต้องมาคิดว่าเราจะต้องนอนเวลานั้นตื่นเวลานี้จั่งซี้น่ะ เนาะอันคนฝรั่งเขาทำงานเขาเป็นจั่งซี้ล่ะเวลาทำงานเขา เขาก็จะ จะนอนจะหยังเขาก็มีเวลาเขาตื่นขึ้นมาจั่งซี้นะบัดพอยามเวลาพักเวลาเขาได้พักร้อนพัก ผ่อนเขาเขาก็ปลดปล่อยเนาะกินดื่มแบบบ่ต้องสนใจอิหยังเลยจั่งซี้นะบ่สนใจเวลาบ่สนใจอิหยังเลยคือเป็นเวลาพักผ่อนของเขาแต่เวลาทำงานคือเขาก็ทำกันน่ะค่ะ ทำแบบจริงๆจังๆเลยจั่งซี้นะอืมพวกที่ไปเที่ยวเมืองไทยเห็นบ่ หนูอยู่ เอ่อ วาละวาละเกียกอสกิฮะ วาละเกียกอสกิ โอ้ยทางใดน้อวะคือบ่ค่อยได้ยินวะ มันไกล หลายกิโลบ่จาก โอลูไปพุ่น ตอนนั้นโตก็มาหาเอื้อยเด้เนาะตอนเอื้อยทำงานอยู่กะนุยร้านอาหารไทยนั่น <laughs> ผัดน้ำมันหอยราด ผัดน้ำมันหอย ราดพริกผง แม่นบ่ คือบ่เคยกินผัดน้ำมันหอยราดพริกผง โอ้ยเนาะ ขึ้นหลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย โทรชวนพี่เบนบ่มีหมู่เก็บข่อยดึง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 ข่อยก็มาเลย มันหนาวมันเริ่มเย็นอากาศมันเริ่มเย็นแล้ว ใส่ถุงมือมันเก็บบ่ถนัดค่ะหนูถอดถุงมือออกแล้วบัดทีนี้มันก็เลย เย็นมือเด้ปวดนิ้วว่าซั่น มื้อนี้วันศุกร์ผู้บ่าวหลายหลาย ผู้บ่าวปั่นจักรยานหาออกดื่มหาเที่ยวหาเล่นตัววันศุกร์ อ๋อเออเออเออ อืมนึกออกแล้ว ไกลเติบ ได้อิหยังกินข้าวแลง อันทางนี้หุงข้าวสิกิน อาหารเก่า <laughs> ใส่ตู้เย็นใส่แล้วใส่อีกอยู่ ไข่ต้ม กินไข่ต้มกับอัน เห็ดชุบแป้ง <laughs> กินแม่นแต่เห็ดนี่ล่ะ ใส่ต้มยำก็แซ่บเห็ดอันนี้ ผู้ว่าเห็นเฮานั่งเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นถามเฮาเธอบ่ล้างบ่เอาล้างตัวเนาะก็ปัดดินออกซะก่อน เออผู้ใดสิบ่ล้าง ล้างแล้วก็ลวกพร้อมแล้ว โอ้ฉันว่าแม่นเธอสิบ่ล้างพุ่นน่ะโอ้เป็นบ้าบ่ ขี้ดินหลายปานนี้สิบ่ล้าง กินเห็ดล้างดินบ่ออกล้างดินบ่ดีมันก็กินหยาๆบ่แซ่บ ต้องเฮ็ดล้างดีๆ เห็ดปวกบ้านเฮาเนาะอยากเด้วะ หวานจ้วยๆเห็ดปวกบ้านเฮา โอ้ยเนาะ ตัดออกมันเน่า ดึงดอกเดียวมันก็ออกมาเป็นพวงก็เสียดายเด้ อันน้อยๆก็เก็บมานำ อยากไปเที่ยวโอลูคือกันจ้า ถ้าได้ไปคงเป็นปีหน้าจ้ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวหนูไปเล่นนำเด้อจ้า เออ มาโลด พาผัวมานอนบ้านเอื้อยก็ได้เด้ ยามมาเด้อ คันบ่รังเกียจมานอนนำกัน เว้ย แต่ว่าเอื้อยบ่มีอัน บ่มีเตียงใหญ่เด้ เอื้อยมีโซฟา มีโซฟา โซฟามันก็เปิดเป็นเตียงนอนบ่ได้ อืม เอาอันปัดเตียงมาปูพื้นนอน <laughs> บ้านบ้านลูกทุ่งกันเอง <laughs> ถ้าบ่ ถ้าบ่อยากไปนอนโรงแรมเนาะ เออ ถ้ามีบ้านเป็นของเจ้าของก่อน มีบ้านพักร้อน มีบ้านเป็นของตัวเองนี่ โอ้ยเนาะ ม่วนเนาะ สนุก ยามหมู่มาเที่ยวเล่นหานี่ คุยกับผู้บ่าวแล้ว ถ้าเบิ่งเลาสิจั่งใด เลาว่าเลาไปเฮ็ดงานต่างจังหวัด ก็สิได้เก็บเงินเร็วอยู่ดอก ค่อย อันถ้าให้ อันนี้ก่อน ถ้าให้เราเคลียร์เราอิหยังเรียบร้อยก่อน เว้าง่ายๆซะ ถ้าให้เงินมันพร้อมก่อนน่ะนะ อืม จ้า ถ้าบ่รังเกียจกันเนาะ บ้านเอื้อยก็น้อยๆดอก แต่ว่าถึงนอน นอนโรงแรมคืนหนึ่งมันก็บ่แพงปานใดดอก ก็บ่รู้คือกันนะ คืนเท่าใด ตอนนั้นไปเที่ยวกับผู้บ่าวอยู่ต่างจังหวัด ไป ไป ไปนอนนั่นน่ะ เป็นเหมือนตึกอพาร์ตเมนต์จั่งซี้ล่ะ แต่ว่าเขาปล่อยให้คนเดินทางเช่า คืนละห้าสิบยูโร ถูก แล้วห้องก็สะอาดดีขนาดเลย สองคนเหมาะเจาะ มีเครื่องครัว มีอิหยังให้เรียบร้อย ตอนไปเที่ยว เอ่อ ต่างจังหวัดเที่ยวหา หาลุงเพิ่น อืม ห้าสิบยูโร เบิ่ง มันได้น้ำหลาย เฮ็ดได้น้ำหลายบ่ค่อยงาม สั่งอันแอปโอนเงินไทยอันลิมิตี้ลิมิเต็ดอีหยังนั่นน่ะโอ้ย กินเงินเฮาไปบ่คืนเงินให้เฮา เงินทางไทยก็บ่เข้าแล้วก็บ่โอนกลับคืนให้เฮาพร้อมสั่งหลายวะ สองร้อยยูโรเสียถิ่มซื่อๆ บอกให้เฮาติดต่อเฮาโทรไป โทรไปก็เว้าภาษาอังกฤษฟังโคตรยากเลยภาษาอีหยังของมัน ภาษาอังกฤษแบบโอ้โหแบบ ฟังยากมาก บอกให้เฮาไปติดต่อธนาคารเฮาก็งงว่าเอา ไปติดต่อธนาคารเฮ็ดหยังมันเกี่ยวหยังกับธนาคารเฮา พอไปติดต่อธนาคารเขาก็ซอยอีหยังบ่ได้ เขาก็แค่เบิ่งให้เฮาว่าเออเฮาโอนออกไปจริงไปบริษัทนี้จริง แต่เงินอยู่ไสเขาบ่สามารถรู้ได้ มันบ่ตีกลับมาให้เฮาแล้วมันก็ เงินก็บ่เข้าทางไทยพร้อม อืมข้อยก็เลยบ่ใช้อีกเลยบัดนี้ เซ็งหลาย ลิมิตี้ลิมิเต็ดอีหยังนั่นน่ะ ตอนแรกๆก็ส่งให้ได้ดีอยู่ได้ดีสามรอบ ส่งได้สามรอบพอรอบที่สี่เริ่มมีปัญหาละ รอบที่สี่เงินเงินเงินบ่เข้าแต่มันโอนคืนให้พอรอบที่ห้าเงินบ่เข้าแล้วก็บ่โอนคืนพร้อม โอ้ยเบิ่งพี่น้อง ขาอวบๆจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนแม่ติ๋มสวัสดีค่ะคุณแม่ได้ยังกินข้าวเนาะ จ้า บ่เป็นหยังดอก เอ้ยก็ส่วนไปสั่นแหละลางค่าอยากมาเนาะ แม่ติ๋วเป็นจั่งใด สำบายดีบ่ค่ะ อันคุณแม่นี่ก็ทำ YouTube เด้อผู้ใดติดตามเราเนี่ย เราเฮ็ด YouTube เราได้เงิน YouTube แล้วสร้างรายได้ไปเนาะอยู่บ้านซื่อๆ ได้หาได้สิบก็เอาโลด เฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องเบิ่ง โอ้ยมันอวบน่ารักดีเนาะเบิ่งว่า เหมือนเห็ดโคนบ้านเฮาเนาะ อยากกินเห็ดโคนบ้านเฮามันหวานจ่วยๆเจ้าเชื่อข่อยบ่พี่น้องเกิดมาข่อยบ่ทันเคยกินเห็ดละโงกบ้านเฮาเด้ บ่เคยกินค่ะ เคยกินมาเคยกินแต่เห็ดเห็ดเห็ดขมยูคานั่นก็ครั้งแรกตอนสามสี่ปีที่แล้วที่เมื่อเมืองไทย เห็ดละโงกยังบ่เคยกินจ้ะ บ่รู้มันเป็นจั่งใด เคยเห็นแต่บ่เคยกินจักเทื่อ อืม แต่ว่าอันเห็ดโคนนี่เคยกินแล้วเห็ดตับเต่านี่แซ่บคักมักคักเห็ดตับเต่านี่โอ้ยข้อยมักหลาย อืม แกงฉู่ฉี่เห็ดตับเต่าใส่ปลาทูทอดนะโอ้ยคนนั้นคนอยู่ จังหวัดอีหยังวะเดี๋ยว จังหวัดนนท์อืมเพิ่นเฮ็ดให้กินแซ่บคัก ฉู่ฉี่ปลาทูใส่เห็ดตับเต่าโอ้ยแซ่บนั่นน่ะครั้งแรกได้กินแล้วก็ครั้งเดียวพร้อม <laughs> ก็นุ้ยครั้งเดียว อยู่แต่ในบ้านจ้ะ อยาก อยากอยากจะ บอก ล่าฉีดจ้ะฮะเดี๋ยวอยู่แต่ ในบ้านจ้ะ ย่านหลายอยากจะบอก ล่าฉีดจ้ะ โอ้ยงง <laughs> อยู่แต่ในบ้านย่านว่าตี้ย่านโควิดบ่ค่ะ บ่าวข่อยสิมากินข้าวบ่น้อวะ ชอบดูจ้า เมื่อกี้พาเข้าป่ามาไปดูเห็ดไอ้นั่นไปดูเห็ดเห็ดปวกเนาะ แล้วทีนี้มัน มันโดนน้ำมันโดนน้ำเยอะฉ่ำไปหมดเลยแล้วก็อันใหม่อันใหม่มันก็ไม่ขึ้นเงี้ยอันเก่ามันก็แก่หมดแล้ว ยา ก็ ยาก็บอก ยาก็บอกกล้าฉีด โอ้ยบ่ต้องฉีดดอกค่ะ ยาอยู่เมืองไทยเฮาบ่ต้องฉีดดอก ถ้าร่างกายเฮาบ่แข็งแรงแล้วเฮาไปฉีดยาพร้อมมัน แทนที่มันสิ บ่รู้คือกันหนูอยู่เมืองนอกหนูยังบ่ฉีดเลยนี่ บ่ฉีดค่ะ บางคนร่างกายบ่แข็งแรงอัน ฉีดไปฉีดวัคซีนเพราะว่าวัคซีนในตัววัคซีนมันมีมันมีไอ้ โคโรนาอยู่นำมันมีเชื้อโคโรนาผสมอยู่นำเด้เพราะว่ามันเอาเชื้อเข้าไปให้เชื้อโคโรนามันเข้าไปในร่างกายเฮา มันมีส่วนผสมของเชื้อโคโรนานำบัดพอเฮาเป็นโคโรนาอันโคโรนาที่อยู่ในตัวเฮามันก็ต้านทานอีหยังจั่งซี้นะเห็นเขาว่านะข้อยก็บ่รู้ดอก ข้อยบ่รู้ข้อยบ่ฉีด ฉีดฟรีพร้อมข้อยก็บ่ไป ถ้าทางทางโรงงานทางโรงแรมเพิ่นบังคับ บอกให้ไปจั่งสิไปอยู่ เพราะว่าถ้าเราบ่ฉีดเราย้านเราเฮ็ดงานบ่ได้แต่ว่าเขาก็บ่ได้บังคับ สองเข็มแล้วจ้า จ้า หมูทอด <laughs> หมูทอดบ่กินกระเทียมมาแล้ว สวัสดีเด้อค่ะ <laughs> ก็บ่แน่คือกันล่ะลางมื้อข้อยก็สิไปฉีดคือกันเพราะว่า ยามเมือบ้านมันสิได้บ่มีปัญหา <laughs> ขี้คร้านไปกักตัว ยามเราไปเมืองไทยนี่ถ้าเราไปกับแฟนนี่เราต้องแยกกันบ่ยามกักตัวเราหรือว่ากักนำกัน หรือต้องแยกกันหรือจั่งใดคนอยู่เมืองไทยบอกข้อยแหน่ ข้อยคือบ่รู้คันสมมุติว่าเราบ่ได้ฉีดจั่งซี้นะแล้วเราไปเมืองไทยอะ แล้วเขากักตัวเราอะ ก๊อบน่ารัก สวัสดีค่ะ แล้วเขากักตัวเราจั่งซี้น่ะ เขาจะแยกเราสองคนบ่หรือว่าเขาให้เราอยู่นำกัน หรือจั่งใด อันนี้คือไม่รู้ จริงๆ เบิ่งว่า <laughs> โอ้ยเนาะ ดินดอกเดียวมันก็ออกมาเป็นกอพี่น้องเอ้ย จักโมงแล้ว โอ้ ห้าโมงครึ่งผู้บ่าวพักกินข้าวหกโมงแลงบ่รู้เลาสิมากินข้าวอยู่บ้านบ่บุ อยู่ร่วมกันได้ถ้าเป็นสามีภรรยากัน แล้วถ้าไม่ใช่สามีภรรยาล่ะ เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเขาน่ะ แต่เราไปด้วยกัน เราอยู่ด้วยกันน่ะ อืม ขาอวบๆพี่น้องเบิ่ง ทั้งงามทั้งแซ่บเห็ดอันนี้ เห็ดโคนฝรั่ง เอิ้นไปแล้วทั่วทีปทั่วแดนมันแซ่บแบบใดก็เอิ้นไปแบบนั้น มาด้วยกันก็น่าจะได้นะคะ ฉีดสองเข็มไปสุรินทร์ได้กักตัว เอ้า ทำไมถึงต้องกักตัวเราฉีดแล้วโอ้คือเรื่องมากแท้เฮาฉีดแล้วเฮามีใบรับประกันเฮามีใบฉีดแล้ว ก็เอาแค่ใบให้เขาเบิ่งบ่ได้บ่เป็นหยังคือต้องกักตัว คนที่ฉีดแล้วต้องกักตัว แล้วคนที่ไม่ฉีดก็ต้องกักตัวอ่ะสรุปแล้วใครเป็นก็มาติดกันตอนไอ้ตรงกักตัวเนี่ยแหละ อืม เพราะบางทีมันเป็นแล้วมันมีมันไม่มันไม่เห็นเชื้ออู้อุ้ยเราสิมากินข้าวบ้านพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเฮ็ดกับข้าวกันเด้อค่อยเฮ็ดกับข้าวกันเด้อเราสิมากินข้าวอยู่บ้านนะจักหน่อยก็สิมาแล้ว ไปก่อนเด้อพี่น้องขอโทษเด้อค่ะเด้อขอโทษเด้อข่อยไปก่อนทำกับข้าวก่อน